ครับลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะครับ อ่าสบายดีกันนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ ใส่ของดีคือเก่าล่ะครับใส่ของดีก็อยากมาบอกต่อพี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้ก็เป็นคิวเรื่องความสวยความงามเด้อครับฉากหลังนี่ความสวยความงามนี่บ่เอาผู้ใดครับบ่ได้เอาผู้แสบผู้สาวบ่เอาแม่เจ้าของนี่แหละครับใส่ตัวนี้มาสองปีจากเจ็ดสิบสี่เพิ่นคือคนอายุหกสิบแปดนี่ครับเป็นจังไดครับสุขภาพดีเรียบร้อยแล้วก็ เฮาก็บำรุงผิวพรรณเฮาแม่นบ่ครับเออบำรุงผิวพรรณแต่งเติมก่อนออกสีไปข้างนอกนะครับอ่าอันนี้ก็นี่เด้อครับพี่น้อง อันนี้อันนี้อ่าแม่เพิ่นก็ใส่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือครีมรองพื้นนะครับนี่คืออันนี้กล่องเปล่าข้างในก็มีอยู่ครับอันนี้แม่เพิ่นก็ใส่อยู่ก็อยากรีวิวให้เบิ่งอันนี้ครีมรองพื้นลองดูครับอีแม่ใส่คือหน้าขาวอ่าสิให้เบิ่งนะครับอ่าเดี๋ยวสิสาธิตให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเบิ่งดีๆนี่ครับผมอันนี้เปรียบเสมือนใบหน้าคนเฮาเนาะครับเนาะอ่าเปรียบเสมือนใบหน้าคนเฮานี่เฮาก็เอาหยดหยดใส่ใบหน้านะครับหยดใส่ใบหน้านี่หยดหยดสองหยดนี่นะครับ อ่าหยดสองหยดละเฮาเกลี่ยนะครับพี่น้อง เกลี่ยให้ทั่วหน้าเฮาอ่าครีมรองพื้นเฮามีสามเบอร์นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ อ่าเฮาสิเกลี่ยไปเรื่อยๆนะครับเกลี่ยไปอ่าหนึ่งป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า สอง ป้องกันแสง ยู วี ไม่ว่าจะเป็น ยู วี เอ ยู วี บี นะครับอันนี้ก็ป้องกันได้นะครับแล้วก็มี สารสกัดจากสาหร่ายสามสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีน้ำตาลสีขาวครับผสมอยู่ในไอ้ครีมรองพื้นเฮาเห็นบ่ครับ
เนียน
เออหน้าเนียนบ่ครับสุขภาพดีภายในแล้วข้างนอกแล้วหน้าเนียนมันสิปกปิดหนึ่งรอยรูขุมขนเล็กๆน้อยๆเนี่ยปกปิดได้ดีนะครับแล้วก็มันมี สารสกัดตัวหนึ่งก็คือไฮยาลูรอนเห็นบ่พี่น้อง สารไฮยาลูรอนนี่มันก็สิมันสิอุ้มอุ้มน้ำเป็นสารหนึ่งที่อุ้มน้ำเคยเห็นเห็ดหูหนูบ่ครับนั่นแหละมันสิผิวห้าสีอุ้มชุ่มชื้นน้ำสั่นนะครับอ่าทาครีมรองพื้นเสร็จแม่นบ่ครับ แล้วต่อไป ต่อไปก็มาตบด้วยครีมแป้งนะแป้งแป้งทาผิวนะครับอ่ามียิ่งเฮาใส่แป้งพับแม่นบ่ครับผมก็ใส่ให้กันโดยเฉพาะแม่เพิ่นก็ใส่แล้วก็เพิ่นหน้าใสอยู่ตลอดนะครับอ่าครีมรองพื้นของเราก็มีหลายเบอร์คือกันนะครับมีเบอร์หนึ่งนี่ครับตัวอย่างครีมรองพื้น มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามแล้วแล้วแต่สภาพผิวผู้ใดครับ ครีมรองพื้นเฮานี่ครับอ่าตัวนี้มันจะบ่มีสารก่อให้เกิดมะเร็งนะครับ สารก่อให้เกิดมะเร็งหนึ่งตัวที่สองก็คือมันสิช่วยบ่ให้ไอ้ คล้ายๆว่าไอ้เหงื่อเฮาจังซี่นะครับมันสิ โปะบ่ให้เหงื่อเฮาไหลหมดมือนะครับหน้าเฮาสิแห้งอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ติดทนนานด้วยนะครับ อ่าวัตถุดิบนี่นำเข้ามาจากต่างประเทศหมดเลยนะครับสินค้าของเฮาอ่าเดี๋ยวผมขอว่างนะครับ อ่าแม่ก็อ่าลองทานี่เห็นบ่ครับหน้าก็สีขาวเนียนปกปิดริ้วรอยได้หมดครับทาละครีมรองพื้นเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาทาแป้งนะครับมาทาแป้งปัดหน้านะครับการแต่งหน้ามันสิมีสามเบอร์นะครับตรงนี้ก็อีกเบอร์หนึ่งข้างหน้าก็อีกเบอร์หนึ่งครับมันที่ก่อให้เกิดมิติของเฮา cover ทั้งสามเบอร์เลยนะครับ อ่าเห็นบ่ครับอันนี้เปรียบเสมือนหน้าคนเด้อผมบ่อยากทาหน้าแม่ผมอันนี้ทาแขนแทนนะครับ นี่นะครับอ่าแม่ลองลองดูกันดูผิวสัมผัสดีบ่
เนียนอยู่
อ่าเนียนหนุ่มนานอันนี้แม่เพิ่นก็ ทาตลอดเห็นบ่หน้าเพิ่นนวลอุบยุบอยู่ขนาดเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้านะเพิ่นมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ เห็นบ่ครับ เนียนแบบละเอียดแบบเอ่อแทบสิเป็นผิวเขาเลยครับ ความละเอียดความละเอียดของมันนะครับ เดี๋ยวแล้วก็จะสาธิตให้เบิ่งนะครับอันนี้อ่าโทษทีที่นะครับ เป็นหยังผมจังว่ามันกันน้ำได้เบิ่งได้ครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ อ่า อันนี้ก็ขอสาธิตนี่เลยครับ เทลงนี้เลยเนาะแม่เนาะ
อืมเพลง
อ่า เบิ่งนะครับนี่ปึ๊บเห็นบ่เห็นบ่ครับ อ่า เทลงพื้นเลย อ่าเบิ่งใกล้ๆกล้อง เห็นบ่บ่มีรอยเปียกน้ำเลยอ่ะ เห็นบ่ครับ สุดยอดบ่ครับ ผลิตภัณฑ์เฮาบ่มีคำว่าเนื้อเฮาสิเปียกน้ำเลยเหงื่อเฮานี่มาแบบเหนียวเยิ้มตลอดทั้งวันเลยครับล่ะแล้วก็ข้อที่ดีที่สุดนะครับ ครีมเฮามันสิซึมซาบเข้าสู่ใต้ผิวหนังเฮาตลอดนี้เด้อครับ ผมก็สิเอาทิชชู่นี่มาเบิ่งนะครับนี่ เห็นเนื้อแม่บ่ทิชชู่มาชับปึ๊บนี่ นี่เห็นบ่ครับ
บ่มี
อ่า เห็นบ่ครับนี่ เนื้อครีมมันสิบ่ติดกระดาษทิชชู่ออกมาเลยครับ ขนาดเอาน้ำหน้าถึกน้ำเดียวก็ยังบ่หลุดเอาทิชชู่มาซับจังซี่ซับนี่ มันก็ยังบ่หลุดอีกครับนี่ สุดยอดนะครับ เห็นของดีๆก็เลยอยากมาแนะนำให้ลูกค้าเบิ่งนะครับ อันนี้แม่ผมมันเพิ่นแต่งมาตลอดเด้อนี่ออกไปทางใดนี่ เห็นบ่นี่ครับนี่ เห็นแขนเพิ่นว่าแม่นแขนผู้สาวสำน้อยเห็นบ่ครับนี่พู้นน่ะปาดผิวสัมผัสที่เนียบเนียบเนียนนะครับ ตัวนี้ โอเคฝากไว้ให้พี่น้องนะครับ นี่คู่กันนะครับมีสามเบอร์ อ่ายายเพิ่นก็ขายบ่แพงครับ อืมขายบ่แพงครับของเฮานี่หาเบิ่งได้เลยครับสารไฮยาลูรอนนี่มันสิมีแต่เครื่องสำอางโอเคนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับลูกค้า